จังหวัดสุพรรณบุรี ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม การเกษตรกรรม การศึกษา การท่องเที่ยว และการกีฬา
จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองที่มีวิสัยทัศน์พัฒนากว้างไกลในทุกด้าน หนึ่งนั้นคือ มุ่งส่งเสริมการกีฬา ทั้งการกีฬาขั้นพื้นฐาน กีฬาเพื่อมวลชน และมุ่งพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในระดับชาติ ยกระดับการกีฬาสู่มาตรฐานสากล
ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาขึ้นหลายครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ดอนเจดีเกม พลิกประวัติศาสตร์สร้างสรรค์การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในรูปแบบใหม่ ที่พรั่งพร้อมในทุกๆด้าน โดยเฉพาะการได้ริเริ่มการจัดพิธีเปิดและปิดการแข่งขันแบบสมัยใหม่ ที่มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบห้า อีกหนึ่งวาระ ในครั้งนี้จังหวัดสุพรรณบุรีได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการแข่งขัน ทั้งเทคโนโลยีในการจัดระบบและวัดผลการแข่งขันการจัดทำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ Press Center และสนามแข่งขันที่มีความทันสมัย สะดวกสบาย เพียบพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก สมบูรณ์ที่สุดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา และที่สำคัญคือ การก้าวไปสู่การจัดพิธีเปิดและปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ที่มีความยิ่งใหญ่ มหัศจรรย์เทียบเท่าการแข่งขันกีฬาซีเกม ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับเสียงชื่นชมในวงกว้าง และเป็นรอยทางสร้างสรรค์มิติใหม่ในการจัดพิธีเปิดปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งต่อๆมา
และล่าสุดกับการได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง สุพรรณบุรีเกมส์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีได้ดำเนินการจัดการแข่งขันภายใต้นโยบาย จัดการแข่งขันให้เป็นเลิศพิธีเปิดให้เป็นเยี่ยมเต็มเปี่ยมไปด้วยการต้อนรับและบริการ และนับเป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตมากที่สุด สามารถชมการแข่งขันได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งในวันแรกของพิธีเปิดการแข่งขัน ยังได้จัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี และทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เป็นการเปิดประวัติศาสตร์พิธีเปิดการแข่งขันแบบใหม่อย่างที่ไม่เคยมีที่ใดทำมาก่อน ไม่เพียงแต่กีฬาระดับชาติเท่านั้น จังหวัดสุพรรณบุรียังได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมาแล้วมากมายเช่น การแข่งขันกีฬาดาวรุ่งมุ่งยุทธโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การแข่งขันแฮนด์บอลชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การแข่งขันยิมนาสติกศิลป์เยาวชนชายหญิงและแทมโพลีนชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบสอง การแข่งขันกีฬามวยปล้ำระดับนักเรียนและเยาวชนชิงชนะเลิศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และในวันนี้ เราก็มีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะต้อนรับทุกท่านสู่การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสอง สุพรรณบุรีเกมส์ ซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันขึ้น ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชชนะศึกเป็นตราสัญลักษณ์ในการแข่งขัน คำขวัญประจำการแข่งขันได้แก่ กีฬาพัฒนาเยาวชนชาติไทย และมีม้าสีหมอกม้าแสนรู้พาหนะคู่ใจของขุนแผน ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน เป็นสัญลักษณ์นำโชค จัดการแข่งขันใน สามสิบเจ็ด ชนิดกีฬาณสนามกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปด้วยกันมาด้วยกันการแข่งขันเป็นยาวิเศษ
ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา ประกอบกับการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีได้เพิ่มพูนความพร้อมด้านต่างๆ ทั้งในด้านสนามแข่งขันที่มีมาตรฐาน มีสถานที่รองรับผู้ชม และการแข่งขันกีฬานานาชนิด มีความพร้อมของเจ้าหน้าที่และความร่วมมือร่วมใจกัน ของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีใจรักในการกีฬา ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองที่มีศักยภาพสมบูรณ์พร้อม ในการจัดการแข่งขันกีฬาทุกระดับ และพร้อมสร้างสรรค์ความประทับใจให้ทุกท่าน ในการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสอง สุพรรณบุรีเกม
ในเกมกีฬา มาด้วยกันเอ้ามาแข่งกัน มาด้วยกัน สุพรรณบุรีเกม
นอกจากนี้แล้ว ในความเป็นเมืองประวัติศาสตร์ มากมายด้วยแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตภูมิปัญญา การผสมหลอมรวมระหว่างความทันสมัยและความเรียบง่าย ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ พร้อมรองรับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างของผู้มาเยือน
ทุกย่างก้าวของวันเวลา ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี คือหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่นำไปสู่การสร้างสรรค์พัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี สู่การเป็นจังหวัดที่มีการพัฒนาทันสมัยในทุกด้าน เป็นเมืองมหัศจรรย์ เมืองแห่งการสร้างสรรค์เติบโตไม่หยุดยั้งณวันเวลานี้ จังหวัดสุพรรณบุรีและชาวสุพรรณบุรีทุกคน จึงพร้อมแล้ว ที่จะต้อนรับทุกท่านด้วยมิตรไมตรีความอบอุ่นสนุกสนาน พร้อมสร้างสรรค์ความยิ่งใหญ่ตื่นตาตระการใจ ใน การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสอง สุพรรณบุรีเกม